ต้องบอกว่าหลวงพ่อก็ชราภาพแล้วท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดทางพระจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ค่ะ
ก็ชราภาพมากแล้วก็ถูกสองแม่ลูกครับไปลวงล่อไปขอยืมเงินพระจำนวนถึง 20,000 แล้วไม่ไปคืนท่าน
อืม
ต้องบอกมาเบียดเบียนพระทำไมกับข่าวนี้ไหนลองไปดูกันสิครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้ติดตามนี่ฮะสองแม่ลูกนะครับต้องบอกว่าเป็นสองแม่ลูกแสบนะครับซึ่งผู้ก่อเหตุคือนางฟองฟ้าเนี่ยอายุตั้ง62 ปีแล้วเนี่ยป้าเนี่ยนะครับชาวจังหวัดสระบุรีนะฮะและนางสาวจุรารัตน์นะครับอายุ32 ปี จึงได้ขออนุมัติหมายจับศาลอ่างทองในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานท่านเจ้าอาวาสเนี่ยแหละครับโดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกกระทำความผิดหรือพากทรัพย์นั้นไปจากกุฏิของท่านนะฮะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วงเย็นในวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ได้ไปจับกุมตัวครับสองผู้ต้องหานะฮะสองแม่ลูกแสบนะครับตรวจยึดได้รถจักรยานยนต์และอุปกรณ์อื่นๆในการใช้ตะเวนลักทรัพย์ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับสารภาพนะฮะว่าตะเวนก่อเหตุจังหวัดอ่างทองจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสระบุรีจังหวัดลพบุรีจึงได้ จึงได้ตัวผู้ต้องหามานำ สอบปากคำนะฮะที่สภ.โพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปต้องบอกเรื่องนี้เนี่ยคือสองแม่ลูกเนี่ยที่พากันตะเวนลักทรัพย์ในกุฏิพระเนี่ยฮะ
ค่ะ
ลามไปถึงจังหวัดภาคกลางฮะไม่ว่าจะเป็นสิงห์บุรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีสองแม่ลูกรายนี้ไปหมดครับออกกลอุบายหลอกล่อทางเจ้าอาวาสหลอกล่อทางวัดนะครับว่าตนเนี่ยไปอย่างนั้นอย่างนี้จะมาทำบุญเจ้าขาดจะมาขอยืมเงินก็มี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้พระตายใจทำให้พระเชื่อใจบางคนก็เข้านอกออกในบางวัดเข้านอกออกในก็รู้ว่าที่ไว้เงินอยู่ตรงไหนที่เก็บเงินอยู่ตรงไหน
อืม ค่ะ
ทำเป็นทำบุญก่อนไง
อืม
เอาเงินเอาปัจจัยเอากับข้าวไปถวายก็เข้าไปลวงล่อเลยครับอย่างเนี่ยที่จับมาได้ที่เห็นในภาพวงจรปิดเนี่ย
ค่ะ
คือกุฏิของท่านพระครูโสพลเขมคุณนะฮะเจ้าอาวาสวัดทางพระอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองซึ่งท่านก็ดูกล้องวงจรปิดเงินที่เก็บไว้ในตู้เนี่ยของอาตมาว่าเก็บไว้จำนวน 20,000 เนี่ยในตู้เนี่ยหายไปไหนก็ไปดูกล้องโอ้โหพระครูก็ผงะเลยว่าโอ้โหสองแม่ลูกแสบซวงต้องบอกว่าแสบซวงเลยนะที่มาหยิบเงินพระไปนะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ ไหวตัวไปแล้วก็หนีหายไป พระเจ้าอาวาสเนี่ยก็เลย ไปแจ้งกับตำรวจเนี่ย
อืม ค่ะ
ว่าโอ้เงินหายไปเนี่ยเห็นไหมฮะไปยืมไปออกกลอุบายว่าท่านเจ้าขาขอยืมไปใช้นู่นใช้นี่ขอนั่นขอนี่พระท่านก็ใจดีครับ
อืม
ก็มอบเงินให้ 20,000 แต่ก็ไม่มาคืนท่านนะครับจนเป็นที่มาของการจับกุมตัวในครั้งนี้สองแม่ลูกสุดแสบ
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มารศาสนาเหมือนกันนะอย่างนี้ก็เรียกว่ามารศาสนานะครับดูพระท่านก็เป็นพระอาวุโสแล้วเนาะ
อืม ค่ะ ใช
ก็พระชราภาพแล้วครับก็
่
เงินของท่านที่จะไปทำศาสนกิจเงินของท่านจะไปช่วยศาสนา ก็มาถูกมารศาสนาแบบนี้เบียดบังเบียดไปนะครับตั้ง 20,000 บาทเยอะนะ
อืมค่ะ